กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้ว store ไทยล่าสุดงานดีมากนะครับเป็นภาพสวยแล้วก็แนวตั้งด้วยนะครับก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Zero Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายมาดูที่ร้านเราได้เลยว่าเติมเกมอะไรบ้างก็เพจ Top Up เนี่ย เว็บไซต์ก็ otopup.com เนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมหรือไม่ว่า ท่านเล่นเกมอะไรอยู่ไม่รู้ร้านเรารับเติมไหมก็ทักมาเลยครับจะมีแอดมินคอยบริการตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Ragnarok นะฮะคลาสสิกนะฮะจักรวาล Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะฮะ Summoners War ทุกเวอร์ชัน Star Seed รายเดือนเกมต่างๆรายเดือนเกมบอลต่างๆมีหมดนะฮะ ยิ่งโปรโมชั่นเกมบอลเยอะมากนะฮะก็ทักมาที่เพจจะได้ สอบถามแอดมินได้นะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับต้องโอท็อปอัพนะจ๊ะ ลิงก์ใต้คลิปนะฮะกับปักหมุดใน stream ทุกครั้งนะฮะ เอาใครดีแล้วเนี่ย อันนี้มันหอกหรือกระบี่นะครับ เอาธนูดีกว่าเรา อ้าวชื่อไม่ได้ อะไรวะ ต้องตั้งเองเหรอ ได้ไหม <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ได้เลยครับผม ถ้าตั้งชื่อไม่ผ่านก็จะไม่ให้เข้านะฮะ นี่งานสวยแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวตั้งที่ เดิน quest ภาพสวยมากนะดูดิ store ไทยด้วยนะเติมได้แพ็คเติมครั้งแรกนะ ผมเลือกธนูดีกว่า นี่ครับ ว่าเราจะไม่ต้องไปบวกให้เสียเวลายิงระยะไกลเอานะ ไม่เป็นไร โอ้โหนะ ทำไมไม่ทำเป็นแนวนอน <laughs> ก็ลองปรับแนวนอนดูนะบังคับแนวนอนดูเผื่อได้นะ แต่มันเป็นเกมแนวตั้งที่ให้คนเล่นชอบเล่นแนวตั้งนะ ถือว่าบรรยากาศสวยมากนะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไม่พลาด เกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ โอ้โห skill เรามีแค่ไหนวะเนี่ย มันเหมือนแบบต้องเล่นมือเดียว skill ก็อัตโนมัติเนี่ยเทพสุด ใช่ไหม ไอ้ยานะฮะ โอ้โหทำดีครับผม ภาพสวยเลยอะถ้าปรับแนวนอนอาจจะแตกก็ได้นะครับ นี่มีคนมาช่วยนะครับ อลังการล้านแปด ภาพโคตรสวย สุดกับอาร์เทน่าวะเนี่ย โลตรงอาร์เทน่า มาของจริงแล้ว เวล21อย่างไวนะครับผม นี่กดตรงนี้เดิน quest โอ้โหนี่ธนูหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ตาย อลังการยิ่งกว่าธนูอีก มันยิงเองเนี่ยผมไม่ได้ยิงนะเนี่ย ผมกดวิ่ง quest อย่างเดียว กับอัพ นี่ Battle Auto ก็ได้หรือเรียกสัตว์ขี่ก็ได้เนี่ยแต่สัตว์ขี่เรายังไม่มีนะ บรรยากาศภาพเหมือนเกม PC สมัยก่อนแต่ว่า ไอตัวละครเนี่ย สัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยสวยมาก28ได้ม้าขี่ครับผม ธนูอาชีพนี้ก็ไม่เบานะ เติมอะไรเนี่ยครั้งแรกหรือเปล่านะครับได้$1เนี่ย$1เติมได้อะไรสักอย่าง โอ้โหดูสัตว์ขี่เราโอ้โห ปรับภาพได้อีกไหมอันนี้ใส่ของนะ อันนี้ตีบวกหรือเปล่า ทั้งหมดยังไม่เปิด ชุดเชิ้ตก็ยังไม่เปิดนะ โอ้เล่นแล้วเพลินนะเนี่ย กดต่อ โอ้ม้าโคตรเท่นะ อันนี้คืออะไร อ๋อตีบวก ม้าหรือกิเลนหรือกวางวะเนี่ย <laughs> ผสมผสานได้หมดเลย ม้าผสมเนี่ยอันนี้อัพได้นะครับ สัตว์ขี่ นี่จุดตรงนี้ตั้งค่าได้ครับ เสียงเข้าเสียงออก ภาพมันปรับให้สุดแล้ว frame rate แล้วก็เอา60ไปเลยก็ได้ครับ สุดแล้ว สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูเสียงบรรยากาศเกมดีกว่า เนี่ยท่านี้สวย แต่เราต้องหาอาวุธเยอะๆนะครับผม อันนี้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย กระต่ายน้อย ใช่ด้วยครับเอลคอยช่วยเหลือเรา ต่อไปเลเวล70ได้อาวุธมาอีก คือเกมมันตรงที่แบบมันบู๊อย่างเดียวอะ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเล่นง่ายด้วยบู๊สบาย อัพแป๊บๆนะฮะ ของแจกวันแรก กดรับให้หมดเลยนะฮะ เอาแล้วฮะ New Unlock Recycle อาวุธได้ เจอไหม ขอตัวเป้งๆนะโอ้โหมาเลยครับผม สีสันแสบเบ้าตาเลยกัน โอ้โหตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ไง skill เรามันอัตโนมัติเห็นแล้ว3 skill 4 skill นะ อีกอันนึงล็อกอยู่ ล็อกเป้าขวามือได้ครับ โอ้ยิงเล่นยิงเพลินแล้วงานนี้ เนี่ยไปเรื่อยอำเพลินจัดดี นี่ครับ เบล50ไปฉาก เมื่อกี้ไปบุกทวยเทพไงอันนี้ลงมาที่ พื้นที่โลกธรรมดาแล้ว เอลผู้ช่วยเราไม่รู้ทำอะไรได้หรือเปล่านะบินปิ๊บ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 อยู่ทางซ้ายนะผม เหมือนยืนให้เป็นกำลังใจอย่างเดียวเลย ตามมา เราเจอ นี่แรงอยู่ข้างบนนะครับผม กดมาดูได้ เอาแล้วครับมีการเปิดกระชา เคมอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โหธนูนี่โหดจัดนะผมว่าตอนนี้มีแค่3อาชีพเนี่ยเหมือนจะมีหอก ดาบโล่นะธนู ใส่ skin หมีแพนด้า แจกฟรี มีแจก VP ฟรีด้วย ดูดิ เนี่ยเล่นไปเพลินๆเลยมีแจกฟรี ตอนนี้อาวุธเรายัง tier 1อยู่นะครับ นี่น่าจะมา ช่วยคนในโลกมนุษย์แล้วก็ เหมือนจะมีอะไรสักอย่างด้วยแล้วไปเปิดนะฮะ VP แจกอีกแล้ว นี่รับซอย tier 2ไปครับ เก็บเห็ดเก็บเห็ด อย่าบอกนะเปลี่ยนชุดนี้ <laughs> เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นหมีแพนด้าติดตามมาแล้ว ก็เพลินดีครับ สโตร์ไทยงานดีอย่างนี้ก็ ภาพไม่ได้แย่นะ ตัวละครสวยอยู่นะ ก็เอาไปเล่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม